ฟ้าทะลายโจรลดโอกาสโควิดลงปอดได้ ถ้ามี สาม สิ่งนี้ค่ะ ถูกขนาด ถูกเวลา ถูกโรค กินเมื่อไหร่ หยุดกินเมื่อไหร่ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ แรก ถูกขนาด ก่อนอื่นต้องหยิบฉลากยาก่อนที่เราจะซื้อขึ้นมาดูนะคะ ว่ามีคำว่าสารประกอบแอนโดกราโฟไลต์หรือไม่ และวันหนึ่งต้องกินสารประกอบแอนโดกราโฟไลต์ให้ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิกรัม ไม่ใช่ขนาดของฟ้าทะลายโจรทั้งแคปซูลนะคะ คิดเฉพาะแอนโดกราโฟไลต์ อย่างซองนี้มี ยี่สิบ มิลลิกรัมต่อหนึ่งแคปซูล ก็เอา ยี่สิบ มิลลิกรัมมาคิด เพราะฉะนั้นซองนี้ต้องกินทั้งหมด สาม เม็ด สาม เวลา มาจากไหน มาจาก ยี่สิบ คูณ สาม เป็น หกสิบ หกสิบ คูณ สาม เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ ค่ะ และถ้าเป็นขนาดอื่นล่ะ เราลองมาคิดขนาดอื่นจากขวดอื่นกันบ้าง สมมุติว่าเป็นจากขวดนี้นะคะ เราก็พลิกไปดูที่ฉลากยา อย่างขวดนี้เขาบอกแค่ว่ามีแอนโดกราโฟไลต์ไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณยาทั้งหมด ก็เอา หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปคำนวณกับ สามร้อยหก สามร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมต่อหนึ่งแคปซูล ก็จะเหลือแอนโดกราโฟไลต์ประมาณ ห้า มิลลิกรัมเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นขวดนี้ต้องกิน เก้า เม็ด สี่ เวลา มาจากไหน มาจาก เก้า คูณ ห้า เป็น สี่สิบห้า สี่สิบห้า คูณ สี่ เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกตัวฟ้าทะลายโจรแคปซูลที่มีปริมาณของแอนโดกราโฟไลต์มากเท่าไหร่ เราก็จะกินจำนวนเม็ดน้อยลงเท่านั้นค่ะ อันดับสอง ถูกเวลา ให้เริ่มกินตั้งแต่เริ่มรู้สึกมีไข้เป็นครั้งแรก และกินภายใน เจ็ด วัน นับตั้งแต่ติดเชื้อนะคะ และให้กินเพียง ห้า วันติดต่อกันเท่านั้นค่ะ ข้อสุดท้าย ถูกโรค ให้กินก่อนที่โควิดจะลงปอด ถ้าโควิดลงปอดแล้วอาจจะไม่ช่วยอะไรแล้วนะคะ โควิดลงปอดสังเกตยังไง เบื้องต้นสังเกตเรื่องการหายใจของเรา ถ้าหายใจเกิน ยี่สิบ ครั้งต่อนาที หายใจหอบเหนื่อย หายใจไม่อิ่ม หายใจติดขัด หายใจสะดุด ก็ให้สงสัยแล้วว่าอาจจะมีโควิดลงปอด อย่าเพิ่งรีบกิน ให้ไปปรึกษาแพทย์ก่อน หรือว่าถ้าใครมีเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วนะคะ ถ้าออกซิเจนต่ำกว่า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ อย่าเพิ่งเริ่มกิน ให้ไปปรึกษาแพทย์ก่อน หรือถ้าใครได้ไปตรวจที่คลินิกที่โรงพยาบาลแล้ว ได้เอ็กซเรย์ปอดแล้ว แล้วคุณหมอบอกว่าโควิดลงปอด มีฝ้าที่ปอดเนี่ย ก็ไม่ควรที่จะกินฟ้าทะลายโจรค่ะ และหยุดกินเมื่อไหร่ หยุดกินเมื่อมีอาการต่อไปนี้ค่ะ เวียนศีรษะ หน้ามืด ลุกขึ้นแล้วจะเป็นลม หรือปัสสาวะออกน้อย ปัสสาวะไม่ออก ปวดเอว แค่มีอาการอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือหลายอย่างพร้อมกัน ให้หยุดกินทันทีค่ะ และไปปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ สามถูกนี้ ถูกขนาด ถูกเวลา ถูกโรค สำคัญมากๆที่เรา ที่ ที่จะทำให้เรากินฟ้าทะลายโจรได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสู้โควิดไปได้ด้วยดีค่ะ หาสารประกอบแอนโดกราโฟไลท์บนฉลากยา กินให้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิกรัมต่อวัน กินเพียง ห้า วันติดต่อกันเท่านั้นแล้วหยุด กินภายใน เจ็ด วันนับตั้งแต่ติดเชื้อ หรือครั้งแรกเมื่อเริ่มรู้สึกมีไข้ และไม่กินเมื่อคิดว่าตัวเองสุ่มเสี่ยงว่าโควิดจะลงปอดค่ะ ให้หยุดกินเมื่อเวียนศีรษะหน้ามืด จะเป็นลม ปัสสาวะไม่ออก ปัสสาวะออกน้อย ควรปรึกษาแพทย์